ครูปรีชามาแล้วร้องเอาผิดร้อยเวรทำคดีหวยสามสิบล้านอ้างทำวัตถุพยานหายเป็นเหตุให้แพ้คดี นายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชาได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงผบตรเพื่อขอให้ลงโทษนายตำรวจนายหนึ่งระดับสารวัตรที่ทำคดีตนเองทำให้วัตถุพยานสำคัญในคดีสูญหายผิดวินัยร้ายแรงและก็อาจจะเป็นการกระทำโดยเจตนาทุจริตโดยมีนายตำรวจเวรอำนวยการเป็นผู้รับหนังสือร้องเรียนโดยมีเนื้อหาระบุว่าเรียนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสิ่งที่ส่งมาด้วยมีสำเนารายงานประจำวันหนึ่งชุด สอง รายงานความคืบหน้าการติดตามหลักฐานคดีโดยข้าพเจ้านายปรีชาใคร่ครวญอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นข้าราชการบำนาญสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีเป็นโจทก์แต่แพ้คดีทั้งสามศาล ฟ้องร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล ในคดียักยอกทรัพย์และรับของโจรคดีดำ เนื่องจากวัตถุพยานสำคัญแห่งคดีที่พิสูจน์ได้ความเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ของข้าพเจ้าได้แก่ซองพลาสติกที่ใส่ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหายไปจากโต๊ะ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรีในขณะนั้นและพนักงานสอบสวนคนดังกล่าวได้แจ้งความไว้เมื่อวันที่ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คดีไม่มีความคืบหน้าต่อมาพบกับพันตำรวจโทภุชงค์ณรงค์อินทร์รองผู้กำกับสืบสวนวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุให้พนักงานสอบสวนคนดังกล่าวแต่ปรากฏหลักฐานกล้องวงจรปิดได้หายจากสำนวนเหตุการณ์ดังกล่าวข้าพเจ้าจึงเรียนมาขอให้ท่านลงโทษพันตำรวจตรีจิรยุทธชัชลินกุลตำแหน่งตำรวจฝ่ายอำนวยการกองบังคับการปราบปรามทำให้วัตถุพยานสำคัญในคดีสูญหายถึงร้ายแรงแล้วก็อาจจะเป็นการกระทำโดยเจตนาทุจริตนายปรีชาบอกว่าตนมาขอความเมตตาจากผบตรพร้อมหลักฐานต่างๆให้ดำเนินการกับตำรวจนายหนึ่งที่เป็นร้อยเวรในขณะนั้นหลังจากที่ทำหลักฐานสำคัญสูญหายไปซึ่งเป็นซองพลาสติกใส่ลอตเตอรี่กับกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์หายไปโดยอ้างว่าโต๊ะถูกรื้อค้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ทำให้ตนเป็นฝ่ายผิดเพราะไม่สามารถจะส่งหลักฐานไปพิสูจน์ได้เพราะตนเองเคยจับซองพลาสติกดังกล่าวจึงทำให้ซองพลาสติกนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่มี ดี เอ็น เอ ของตนนั้นติดอยู่ที่สามารถแสดงความเป็นเจ้าของจึงขอให้ผบตรลงโทษนายตำรวจนายนี้